รถเวียดนามมันยาวหลายรถพ่วงมันสิมาเอาเขาเจ้าสิมาเอางัวพี่น้องมาเอางัวเอาควายแต่ว่ามันยาว สถานที่มันแคบแน่จังหน่อยเข้ายากจังหน่อย แล้วเขาเจ้าสิถอยเขาท่านี่แหละพี่น้อง รถเวียดนาม เขาเจ้ากำลังถอยรถเขาพี่น้อง พาเบิ่งรถถอยรถจักบาทก่อน มันยาวมันยาวมันยาว ฮะ โพ่นบ่มันเหยียบโพ่นบ่ รถเพิ่นกำลังถอยเขาช่องพี่น้องเขาช่อง โอ้ฝีมืออยู่ในคนขับนี่ คือว่าฝีมือดีอยู่พี่น้อง มันแคบสถานที่มันแคบ บ่หาเครื่องบ่ โอ้ ได้การ น่ารถพ่วงพี่น้อง มันยาวมันเข้ายากแล้วเนาะ รอจนปี เดี๋ยวอีเป็นบ้าพุ่นนะ โอ้ตรงเร็วเลยบาดนี้พี่น้อง ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อตรงเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เรียบร้อยพอแล้ว โอ้เด็กอะ นี่นะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเดินหน้าใหม่
ยังบ่เข้าอยู่ รถอัน เวียดนามกำลังเข้ามาอยู่มันหัน สถานที่มันแคบพี่น้อง มันก็เลยเข้ายากจักหน่อยแล้วเพิ่นจะเอางัวขึ้นเอาควายขึ้นรถ ขนไปเวียดนามเบิดละบาดนี้ควายไทย แต่ว่าหันถือบ่แพงเพิ่นว่า เขาเจ้าเอาเมื่อประเทศเขาเจ้าเพิ่นตกประเทศเขาเจ้ารักเป็นราคาได้บัด บ่ได้ถือได้ไปฮอดประเทศเขาเจ้ามันก็ค่ารถค่าเรือค่า ขนส่งพี่น้องบวกค่าขนส่งใส่มันก็เลย ราคาก็เลยสูง แต่ว่าอยู่บ้านเฮามันหันบ่มีค่าขนส่งบ่หลายบ่หลายคือเขามีอยู่หันบ่หลาย นี่มื้อนี้ออกเป็นพ่วงนี่พี่น้องมื้อนี้
เอามันไงก็ของเจ้าดิ
โอ้ตัวนั้น19,000
ไม่อายเลย
โอ้
เอาไปดู
ตัวนี้ให้22แล้วตัวนั้น19,000ตัวใหญ่หนึง
มันเก่าเลย
นั่นนี่19,000ตัวนั้น
ไหน
อืม
ทำทางของบ้าน
จัดจัด จัดไปจัดไป
ทาน 100 lắm rồi.
โอ้บักลำลำนี่19ลงนี่ดินี่ นี่19เพิ่นว่า19ตัวนี้เพิ่นแม่นอยู่ เนาะ19กับ22 เพิ่นให้22ตัวนี้เพิ่นซื้อ19ว่าซั่น ได้ทั้งงัวทั้งควาย เวียดนาม เหมาทุกตลาดไปทุกตลาดพี่น้อง ขึ้นหลายตัวอยู่ เพราะมันสิเต็มหมดทั้งพ่วงพุ่นละ
ลง
ห้อยเวียดห้อยเวียด ไปขายควายให้เวียดล่ะมาขึ้นรถ เพราะว่ารถออกก่อนตกรถเราบ่ได้หั่นโมบ่ได้เงินเด้เพิ่นว่า นี่ พี่น้อง ผู้ใดขายงัวให้เวียดแล้วมาขึ้นรถเพิ่นว่ามารับเงิน เพิ่นพร้อมจ่ายแล้วหัวหน้าเพิ่นยังจ่ายเงินอยู่นี่ได้ขามบ่หัวหน้ามื้อนี่ขามอีกเนาะ ขามพ่วงเลยเนาะ เท่าใดเนี่ยได้เท่าใดนี่ จักตัวเนี่ยได้พ่วงยาวๆนี่
อันนี้ได้ประมาณ28
28แม่มันนี่ลูกมันเดียวแม่มันเดียวบัดนี่แม่ก็28เท่ากัน โอ้28พี่น้องเพิ่นว่ามื้อนี้ข้าม เวียดไปเวียดนามข้ามประเทศลาวเพิ่นล่ะพี่น้อง ควายหลายอยู่มื้อนี้ นี่โซเฟอร์เพิ่นผู้เพิ่นพาข้ามเวียดนี่ข้ามไปเวียดนาม ควายเสือกใหญ่เขาเจ้ากำลังขนขึ้นรถอยู่เรียบร้อยแล้ว
เบียดเพิ่นซอยครับเบียดเพิ่นซอย
บ่ ซอยเท่าใดล่ะ
ซอย 40,000 เต็มๆเลยมื้อนี้
40,000
ขาดจะ ผู้ซื้อมาขาดทุน
ขาดทุน 4,000
ครับ
เพิ่นว่า 40,000ว่าซั่นเวียดซื้อให้พี่น้อง เอาขึ้นรถ
มาขาดทุน 4,000
บ่
Đi 26 đấy.
เสียดเสียดเสียด
Thì đổi chứ còn gì nữa.
เสียด เลข2เพิ่มเลข2เข้าไป สีแล้วเขียนเขาบัดนี่ <laughs> แผนกเขียนเขาเขียนเขาอย่างเดียว <laughs> โอ้
ไหนมันเอาตั้ง
เอาไปเก็บเอาตังค์เพิ่นว่า 40,000เพิ่นซื้อกันพี่น้อง คนบักเทิกไง
เบรก
รถ ที่เรียกโฟนจะขาเนาะยังตกลงราคาบ่ได้ มันได้ราคาละเขียนเขาพร้อมบ่นี่ คนรถก็รอ
อยู่ดี
นิ่งๆไปหาเวียดหาผู้สาวเวียด
ไปบักลา หาสาวเล่าพุ่นล่ะมึง
สาวเวียดสาวเล่า
สาวเวียดสาวเล่าพุ่นล่ะ
มีโอกาสได้เสื่องแล้วไปล่ะ <laughs> เขาจะพ่อไปเยี่ยมโรงงานก่อนบ่ พ่อสิไปเสื่องสาวเวียดพอไปเจอโรงงานก่อนเนาะ โอ้ย อันคุณเลือกคำ เวียดนามมันก็มาซื้อ มาซื้องัวซื้อควายเนื้อพี่น้องเหมาควายเนื้อเหมาตลาดละเมื่อนี้ ควายหลายๆแม่นเบิดเลยของเวียดนามเบิดเลยพี่น้องขนขึ้นเอารถพ่วงมายัดเอา เต็มพ่วงคนละมือแต่ละมือก็ได้ เขาเจ้าก็มาซื้อให้ดีอยู่พี่น้องแต่ราคามันก็ยังบ่ขึ้นอยู่จักเฮ็ดจังใด จักจะเอาแบบใดดีพี่น้อง หันห้องแพงเขาเจ้าก็บ่ซื้อเขาซื้อถูกๆ ตอนนี้ก็จะเมื่อภาษีเสียค่าน้ำมันค่าเกี่ยวหญ้าอีกก็จำเป็นก็ต้องได้ขายเวียด เพราะว่าเวียดเงินเวียดหลายกว่าเงินไทยได้พี่น้องคนเวียดเขาสิรวยกว่าคนไทย เศรษฐกิจเขาดี แต่ว่าคนไทยเศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องก็เลยต้อง ขายให้เวียดนามเป็นตลาดที่ตลาด เป็นตลาดใหญ่ๆที่สุดที่ไทยส่งให้ได้พี่น้อง ไทยแปลว่ามันซื้อตรงขายตรงกันไหม หันประเทศอื่นพันบ่ได้ซื้อตรงขายตรงบ่ได้เด้ประเทศเวียดนามเขาจะเอามาซื้อในบ้านเขาเลยนะเขามาได้ซื้อได้แบบสบาย มันเลยขายง่ายซื้อง่ายขายง่ายไทยบ้านก็ขาย ไทยบ้านก็สามารถเอามาขายให้เวียดได้พี่น้อง ครับประเทศซาอุประเทศเขมรเวียดนามแบบนี้ไทยบ้านจะมาขายให้ได้บ่ แถวสกลแม่นเนาะแถวสกลก็เห็นแต่เวียดนามก็เห็นแขกเขามาอยู่คนนึง แต่ทางอื่นบ่ว่าพี่น้องอะไรเว้าเฉพาะพื้นที่สกลเด้อพี่น้องเด้อในเขตสกลนี่ล่ะ บ่แม่นเว้าพื้นที่ทั่วไปเด้ ตลาดใหญ่ทางนี้ก็รับซื้องัวควายก็คือเวียดนามเป็นตลาดหลักขายให้ห้อยคนไทยนำกันจังซี่ก็คนไทยก็บ่มีกำลังซื้อแม่พี่น้อง กำลังซื้อบ่มีทุนเสียมาซื้องัวซื้อควายน่ะบ่มีหลายคือเขาเจ้ามีในห้าง จ้างมาซื้อ ก็เลยจำเป็นก็ต้องได้ขายถือก็ต้องขายเพราะว่าต้องระบายของเจ้าของออก ในคอกมันแน่นคอกก็จะสิขายให้ไผจะไปขาย ต่างประเทศโดยตรงหรือบ่ได้เด้พี่น้องมีแต่เวียดนามมาซื้อก็ไทบ้านก็พอได้ขายน้ำได้อยู่ เนาะ
ก็คลิปเป็นเด้อ
ครับผม กำลังเอางัวขึ้นพี่น้อง ตอนนี้ก็เสียงช่วงลำเลียงงัวขึ้นอยู่ ทั้งงัวทั้งควายก็สิเต็มแม่ลูกพวกแม่ลูกพี่น้อง เวียดนาม นี่ละตลาดความหวังของคนไทยก็คือเวียดนาม ความหวังอันสีบ่สดใสพี่น้อง ความหวังของคนไทยความหวังอันบ่สดใสขายงัวให้เวียดนาม เพราะว่ามันเป็นอย่างจังบ่สดใสมันถือก็เลยว่าบ่สดใส ความหวังอันลิบลี อันเวียดนามบ่เขามาซอยซื้อก็แห้งลิบลีไปหนาพี่น้อง ยังมาเรื่อยๆพี่น้อง ควายเวียดนามก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ ควายทยอยขึ้นเขาเจ้าก็ยังสวยให้รับซื้อหลายพี่น้อง หาอะไรซื้อสวยๆเขาเจ้าบ่ขี้คร้านเอาเมื่อ เขาเจ้าขายให้คนไทยบ่ได้แล้วก็ มายัดให้เวียดเลยว่าเวียดก็เอาละบาทนี่ถึกๆมาเอามาจูงมาหาเขาเขาแห่งซื้อดีพี่น้อง เพราะว่ามันได้ถึกแล้ว ที่แรกก็หวังว่าสิขายคนไทยแพงๆขายคนไทยบ่ได้ก็ยัดให้เวียดบาทเวียดเพิ่งเอาละบาทนี่พี่น้องนิสัยคนไทยเป็นซั่นล่ะ รถเวียดนามออกไปแล้วพี่น้อง เต็มพ่วงเลย มื้อนี้ได้ทั้งงัวทั้งควาย ข้ามลาวเพิ่นว่ามื้อนี้พี่น้อง เวียดนามข้ามไปลาวเพิ่นละ ยัดๆ เลย แม่ลูกเต็ม ท้ายบ่เต็มปานใด ฮ้อยเวียดนามมาซื้อประจำพี่น้อง ตลาดใหญ่ของไทยคือเวียดนาม แต่ว่าข้างหลังบ่เต็ม ไปยัดอีกอยู่ เพิ่นว่ามื้อนี้ได้ข้ามแน่นอนว่าซั่น